คุณเชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งในโลกนี้มีจักรพรรดิที่สร้างกองทัพทั้งกองไว้ใช้งานหลังความตาย กองทัพนั้นก็คือทหารดินเผาแห่งจินซีฮ่องเต้ ย้อนกลับไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้คนแรกของจีน ผู้รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียว เขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในโลกหลังความตาย และเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อสิ้นชีวิตเขาจะยังมีกองทัพคุ้มครอง จึงสั่งสร้างกองทัพจำลองขึ้นในสุสานใต้ดินของเขากองทัพนี้ประกอบไปด้วยทหารดินเผามากกว่า 8,000 นาย ทุกตัวปั้นด้วยมือทีละตัวไม่มีใบหน้าใดซ้ำกันเลย ชุดเกราะทรงผมท่าทางการยืน สะท้อนยศและตำแหน่งทางการทหารในยุคนั้น คุณอาจเคยเห็นทหารดินเผาในพิพิธภัณฑ์ แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังพวกเขาคือการเสียสละชีวิตคนจริง มีหลักฐานว่าคนงานนับหมื่นถูกฝังทั้งเป็นเพื่อปกปิดความลับของสุสาน กองทัพดินเผาจึงไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่มันคือภาพสะท้อนความเชื่อ อำนาจ และความกลัวของจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน